ดีฮะ sunset ฮะ คืองี้ เมื่อวานผมอัดไปแล้ว แต่มันมีปัญหาอย่างหนึ่งคือ ไอ้โทรศัพท์ผมเนี่ย ไมค์แม่งพัง เสียงมันเลยเหมือน เสียงเหมือนอยู่ในกระป๋องอะ แล้ว ไอ้คอมผมเนี่ย ผมลืมอัด เพราะฉะนั้นช่างแม่ง กูอัดใหม่ก็ได้วะ วันนี้มันจะมากิน MRE นะฮะ ซึ่ง MRE นะฮะ คืออาหารพร้อมทานของทหาร คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอะไรเว้ย คือมันอยากทำคลิปลงอะแต่ขี้เกียจเล่นเกมอะก็เลยมานั่งแดกอะไรอย่างเงี้ย ที่คนเขาไม่กินกัน และยังไม่ได้กินอะไรเลยนะวันนี้ โอเค เรามีhot beverage bag เอาไว้ใส่ของร้อน มี ซอสพริกทาบาสโก ช้อนโง่ๆ อันนี้ อะไรวะ เยี่ยมสตรอเบอรี่ โอเค ไอ้นี่ โปรตีน โปรตีน drink อันนี้อะไร ขนมปัง โอเค peanut butter โอ้ยเยี่ยม ของจุกจิกทั่วไป โอเค pretzel สภาพไม่น่าเป็นชิ้นเลยดีวะ pepper sauce แล้วก็ไอ้นี่น่าจะอาหารหลักเป็น มักกะโรนี เอาละ เริ่มแรกเลยเราต้อง เอามักกะโรนี ใส่ซอง ใส่ตรงไหนวะ แล้วเราก็ใส่น้ำเพื่อให้มันทำความร้อน ซึ่งเรามี ติกน้ำอยู่ นี่ ไอ้นี่ไม่เกี่ยว เก็บไว้ก่อน แล้วก็หาอะไรสักอย่างพิงไว้ แก้วนี่แล้วกัน ระหว่างรอเราก็มากินของว่างรอกันฮะ อันนี้ Mango Peach Apple Sauce Apple Sauce มันคือ คล้ายๆกับ แยมแอปเปิล ประมาณนั้นแหละ มันไม่มีความเป็นแอปเปิลเลย ให้แคลอรี่110 เหมือนเป็นแค่ของหวานแค่นั้นแหละ ว้าว หวานชิบหายเลย นี่ขนาดเป็นคนกินหวานนะเนี่ย ต่อไป pretzel แล้วกัน ดูจากเสียงมึงไม่น่าจะสภาพสัก32นะ มันมาเป็นแท่งอย่างนี้เหรอ รสชาติประหลาดดีนะ เค็มๆมีกลิ่นสโมก โอเคอยู่ ต่อไปเป็น ขนมปังแล้วกัน เป็นขนมปังใช่ ถ้ามันใช้วิธี modern ไม่ได้ก็ใช้วิธีคนป่าแหละ ใช้ฟันฉีก ดูเป็นขนมปังดีนะ เอาล่ะวิธีกินขนมปังแบบนี้คือเอา peanut butter และ แยมมาใส่ด้วยกันจะเป็น PB&J Peanut Butter and Jelly Sandwich Peanut Butter and Jelly Sandwich พวกแยมกับเนยถั่วมันก็จะเป็น ก้อนๆโง่ๆอย่างนี้แหละเพราะว่า น้ำเยอะมันจะทำให้เสียเร็ว ขนมปังไม่แย่นะ แค่รูปร่าง มันต่างจาก ขนมปังทั่วไปที่เราแดกกันนะ กินน้ำเลย อันนี้คือคล้ายๆกับโปรตีนเชคบ้านที่บ้านเราเรียกนะมันจะเรียกโปรตีนเชค ตามหลักแล้วคือเราต้องเอาน้ำใส่ซองนั้นแต่ว่าผมอยากให้ทุกคนเห็นไง ว้าว กูน่าจะเอาน้ำใส่ซองนั้นแล้วเขย่านะเนี่ย มันก็ช็อกโกแลตอ่ะมันเครื่องดื่มช็อกโกแลตทั่วไปอ่ะ ส่วนอันนี้เป็น ซองอุปกรณ์จุกจิกอย่าง ทิชชู่ ที่นี่ อะไรวะ ครีมเทียม หมากฝรั่ง มีน้ำตาล ไม้ขีดไฟสำหรับสูบบุหรี่ เกลือแล้วก็ กาแฟซึ่งผมจะไม่กิน ครั้งล่าสุดที่ผมกินกาแฟมันทำให้กูนอนไม่หลับและปวดหัว ครั้งล่าสุดที่ว่าคือเมื่อวาน ผมว่าหลายคนถ้าดูมาถึงตรงนี้แม่งน่าจะกำหมัดกับวิธีกินของผมมากนะ แม่งแต่ละอย่างมัน มันกิน มันเละหมดอะ โอเคได้เวลาอาหารหลักแล้ว ได้แล้วมั้ง โอ้ยร้อน โอ้โอ้โอ้เอาละมักกะโรนี เราจะกินอาหารได้กี่อย่างวะถ้าเราไม่มีฟันเนี่ย ว้าว ว้าว ดูดีกว่า มักกะโรนีเซเว่นอีกนะเนี่ย ยังมีแต่เปรี้ยว ร้านก็จึงแถมพวกเครื่องปรุงมาให้เนี่ยแหละ ใช้ เกลืออยู่ไหนวะ โอ้ทาบาสโก้ก็เผ็ดใช้ได้อยู่นะเผ็ดเปรี้ยว ดีขึ้นเยอะ รสชาติมันเหมือนมักกะโรนีเซเว่นแค่มันเปรี้ยว เปรี้ยวมาก และ มันข้นกว่า มักกะโรนีเซเว่นมันจะเหมือนน้ำๆหน่อย แล้วก็เวลาเรากินเสร็จเนี่ยเขาจะตบท้ายด้วยหมากฝรั่งฮะเพื่อเป็นการ ล้างปาก ผมยังไม่กิน เพราะว่ามี pretzel ต้องเคลียร์อยู่ โอเคผมว่าผมไปแล้วถ้าชอบก็ แล้วแต่เลยจะทำอะไร จะกด sub ก็ได้จะปล่อยผ่านก็ได้แล้วแต่เลย
McDonald's! Fuck yeah! Walmart! Fuck yeah! Gap! Fuck yeah! Beast Mode! Fuck yeah!